สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะกับช่อง M I S S พรมแสง วันนี้เราก็จะมาทำบุญกันนะคะ ทำบุญวัดมหาธาตุนั่นเอง นี่ค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะ จุดธูปกับเทียนนะคะ แล้วก็ดอกไม้ค่ะเป็นดอกดาวเรืองนี่นะคะนี่ เรามากับแม่สองคนนะคะ เราก็จะจุด ธูปจุดเทียนนะคะ เพราะเราจะมาทำบุญกันเอง ทำบุญวัดมหาธาตุของเราเองนะคะ ตอนนี้เราก็วางดอกดอกไม้เรียบร้อยนะคะ วางดอกดาวเรืองเสร็จแล้วก็ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็ปิดทองเองนะคะ ปิดทองเป็นธรรมเนียม ของการมาวัดทำบุญนะ เราก็เลยปิดทองแบบนี้นะ นี่ เราก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะนี่ค่ะ นี่คือข้างในก็ เป็นที่วางเหรียญนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าคุณรู้เรียกว่าอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะว่าที่เราปิดทองอยู่ตอนนี้คือ อะไรนะคะ เรียกว่าอะไรนะคะ เรียกว่า บาทหรือว่านิมิตอะไรสักอย่างนะคะ เราก็มา ปิดทองเองนะคะนี่ แล้วก็โยนตังไปนะคะ ตังเหรียญเองนะคะหนึ่งบาทนั่นเอง แล้วก็เอา ทองมาไปนะคะ นี่เราก็เลยมาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะคะนี่ค่ะ ก็มีพระ ปางต่างๆนะคะ ปาง ประจำวันเกิดเองนะคะ ต่อไปเราก็ลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็จะมี ปิดทองเหมือนกันเองนะคะ ปิดทองกับแม่นะคะ ชุดดำนี้คือแม่เรานั่นเอง เราก็ลงมาข้างล่างมาปิดทองพระพุทธรูปนั่นเองนะนี่ และต่อไปแม่กับเรานะคะเราก็มา เอาเหรียญใส่บาตรนะคะประจำวันเกิดของเราเองนะ ประจำวันเกิดตั้งแต่วัน อาทิตย์ถึงวันเสาร์เองนะนี่พระพุทธรูปนะคะ ปางต่างๆนั่นเองเราก็หยอด ทุกปางเลยเองนะคะ แต่ปางที่เราเกิดเราเกิดวันพุธ วันพุธมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เราน่าจะเป็น กลางวันนะคะเพราะว่าห้าโมงยังไม่ถึงหกโมงห้าโมงกว่าน่าจะเป็น วันพุธกลางวันนะคะ และนี่คือปาง ประจำวันเกิดแต่ละรูป แต่ละ วันนั่นเองนะคะ นี่แล้วก็มาถ่ายบริเวณวัดแบบนี้นะ ต่อไปนะคะต่อไปเราก็จะมา มาตีฆ้องนี่นะนี่เราก็มาตีฆ้อง นะคะอันนี้เราตีฆ้องกับแม่ แต่เราตีแค่คนเดียวนะนี่ เรามาตีฆ้องตีระฆังดีกว่านะนี่ค่ะตีระฆังนะคะ ตีให้ครบทุกระฆังเลยนะ แล้วเราก็ตีระฆังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาชม วัดนะคะบริเวณนี้เราก็เลยมาถ่าย วัดมหาธาตุให้ดูนะนี่ที่เรายืนอยู่นะเราชอบถ่ายวีดีโอหรือว่าเซลฟี่รูปนะคะเราจะได้รู้ว่าสถานที่ที่เรามา ทำบุญที่วัดนะคะว่า ลักษณะเป็นแบบไหนนะคะว่าเรามาทำบุญแบบไหนนะคะนี่ค่ะและนี่คือ ปางประจำวันเกิดหรือว่าพระทั้งหมดเลยนะคะพระพุทธรูปองค์เล็กนะคะ อ้อมกับโบสถ์เลยนะคะ เป็นวงกลมของโบสถ์เลยนะคะนี่เราก็เลยมาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะ นี่ค่ะ เป็นวัดมหาธาตุนะคะเป็นวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นั่นเองเราก็มากับแม่นะคะ เราก็เลยมาถ่ายบริเวณนี้ให้ดูนะ นี่ บรรยากาศก็ เป็นวัดนะคะแล้วก็มีพญานาคต่างๆหน้านี่ อันนี้ก็ พระพุทธรูปนะคะนี่ค่ะ เยอะมากๆเลย หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะ และนี่คือ การมาทำบุญปิดทองวัดมหาธาตุเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเรา จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเราในวันนี้นะ กับช่อง M I S S พรมแสง เราก็ออก ไปข้างนอกแล้วก็ถ่ายบริเวณที่เราไปให้ดูนะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบ การทำบุญปิดทองของเราในวันนี้นะ ฝากช่องของเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย และนี่คือทั้งหมดของช่องเราหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ ฝากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เราก็ลงจากโบสถ์แล้วนะคะนี่ ตรงบันไดแบบนี้นะ บันไดก็จะมีพญานาคซ้ายกับขวาแบบนี้นะ เราก็มาถ่ายให้ดูนิดหน่อยนะคะ ตอนเราทำบุญเสร็จนะคะนี่ และนี่คือวัดมหาธาตุของเราเอง วัดมหาธาตุเพชรบูรณ์เองนะ เราก็เลยถ่ายมาให้ดู แบบนี้นะคะ นี่มีไฟแสงสีเสียง ข้างทางตอนที่เราจะเดินกลับนะคะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะ อย่าลืมไปทำบุญปิดทอง แต่ละวัดด้วยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย